อมชานติ anti, วันนี้วันที่สิเอดเดือนพฤศจิกายนปี2023เราจะมาฟังสาระของเบอร์ีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานลูกจดจำพ่อได้มากเท่าไหร่ล็อกสติปัญญาของลูกก็จะเปิดมากตามนั้นผู้ที่ลืมที่จะมีการจดจำพ่อซ้ำแล้วซ้ำเล่านั้นคือลูกที่โชคไม่ดี คำถามของเมรีในวันนี้อะไรคือพื้นฐานของการสะสมบัญชีของลูกอะไรที่นำรายได้อันใหญ่ยิ่งมาให้คำตอบลูกสะสมไว้ในบัญชีของลูกโดยการบริจาคลูกนั้นได้ให้คำแนะนำของพ่อกับคนอื่นๆได้มากเท่าไหร่รายได้ของลูกก็จะเพิ่มมากขึ้นตามนั้นลูกลูกหารายได้อันใหญ่ยิ่ง โดยการศึกษาเมรีเมรีเหล่านี้จะเปลี่ยนลูกจากผู้ที่น่าเกลียดให้สวยงามมีมนวิเศษของพระเจ้าในแต่ละเมรีโดยการศึกษาเมรีที่รูปนั้นจะกลับมาเป็นผู้ที่มั่งคั่งได้สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติในวันนี้จุดแรกให้ศึกษาเล่าเรียนอย่างดีแล้วทำตัวลูกเองให้เป็นผู้ที่มีโชค เพื่อที่จะมาเป็นเทพจงมาเป็นบราบมินที่เหนียวแน่นจุดที่สองเพื่อที่จะจดจำพ่อคู่ปากสจากล่างจงอยู่ในสำนึกลวงยาณฝึกฝนที่จะลืมร่างกายของลูกพรของวัปตดาสำหรับเราลูกๆูปในวันนี้ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างยกยุกและคงอยู่เหนือสำนึกล่างโดยการพิ่าจรณาตัวลูกเองเป็นผู้ร่วมขับขี่ และเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวางตลอดเวลาขอให้รูปนั้นอยู่อย่างยกยุบและคงอยู่เหนือสำนึกล่างโดยการพิจารณาตัวลูกเองเป็นผู้ร่วมขับขี่และเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวางตลอดเวลาหนทางง่ายๆที่จะมาเป็นยกยุกก็คือการเคลื่อนไหวไปในขณะที่พิจารณาตัวลูกเองว่าเป็นผู้ร่วมขับขี่ และเป็นผู้เฝ้าดูที่ระวางตลอดเวลาชั้นดวงยาน,นี้คือผู้ที่ขับเคลื่อนอยานพาหานะนี้สำนึกรู้เช่นนี้นั้นจะทำให้ลูกเป็นผู้เฝ้าดูที่ระวางจากพาหานะของลูกร่างกายของลูกได้โดยอัตโนมัติและจากสำนึกของก,การเป็นร่างชนิดต่างๆเมื่อลูกนั้นไม่ได้มีสำนึกร่างใดๆ ลูกก็จะมาเป็นยกยกุได้อย่างง่ายดายและทุกๆก,การกระทําที่ลูกแสดงก็จะอยู่อย่างยุติยุกโดยการพิจารณาตัวลูกเองเป็นผู้ร่วมขับขี่การสัมผัสทางกายของลูกทั้งหมดก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของลูกดวงยานเช่นนั้นจะไม่ถูกควบคุมโดยการสัมผัสทางกายของเขา คติพจน์ในวันนี้เพื่อที่จะเป็นดวงยานที่ได้รับชัยชนะจงทำความใสใจและฝึกฝนสิ่งนี้ให้เป็นสันสกาดั้งเดิมของลูกเพื่อที่จะอยู่อย่างเป็นดวงยานที่ได้รับชัยชนะจงทำความใสใจและฝึกฝนสิ่งนี้ให้เป็นสันสกาดั้งเดิมของลูกอัจฉะ อมชางสี